สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับสู่ Go ชิว นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Go ชิว รีวิวพระนั่นเองครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนนะครับ แนวทางช่องของเรานะครับทำคลิปตามความชอบเนาะคอนเทนต์ที่ได้นะครับเมื่อก่อนถึงปัจจุบันนะครับล้วนเป็นความชอบของผม นะครับเมื่อก่อนเป็นคลิปมอไซค์เนาะขับมอไซค์เที่ยวออกทริปนะครับ <coughs> ส่วนคอนเทนต์มอไซค์เที่ยวออกทริปนะครับก็งดไปก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่าผม เนาะได้ขายรถไปแล้วนะครับ คอนเทนต์ต่อจากนี้ไปเนาะจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความชอบของผมเนาะ คอนเทนต์ต่อจากนี้ไปก็จะมีพระนะครับมาให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าเป็นพระแท้เนาะ เป็นพระแท้อย่างเช่นคลิปที่แล้วที่ผมพาพี่ๆดูนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ เนาะส่วนคลิปนี้เนี่ยนะฮะผมจะพาพี่ๆมาดู พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนาะโอเคนะครับก็รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆนะครับหลายท่านสงสัย เมื่อก่อนทำมอไซค์วันนี้อะไรยังไงแบบไหนเนาะก็ อธิบายให้กันได้รับทราบณตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ <coughs> เนาะ ก็คือช่องนี้นะครับคอนเทนต์หลักๆก็จะมีมอไซค์ขับมอไซค์เที่ยวนะครับ แล้วก็พาไปชมพระ นะครับอย่างนี้นะครับ เนาะคอนเทนต์หลักๆเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพา มาดูพระกันก่อนนะครับ นะ เนี่ยผมเพิ่งมีโอกาสได้มาเนาะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้รุ่นมหาลาภปี2538นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับได้มาเป็นคู่นะครับ อันนี้รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับครึ่งองค์ นะครับรุ่นเพชรรุ่งโรจน์ น่าจะปี34นะครับตัวนี้ปี34ทั้งสององค์นี้นะครับทั้งสององค์ เป็นหลังยันนะ ครับหลังยันนะมหาเศรษฐี นะครับ เนาะคลิปนี้พา พี่ๆชมเหรียญ นะครับพระผงหลวงปู่โต๊ะปี38นะครับ เนาะเดี๋ยวผมมาเทียบแท้ให้ดูว่าวิธีดูแท้เหรียญเนี้ยปิดตาเนาะเอาปิดตา ดูกันยังไง เนาะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ เนาะคอนเทนต์ต่อจากนี้ไปก็จะมีเกี่ยวกับพระมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ เนาะ มีโอกาสลงสนามหาแท้ได้นะครับเดี๋ยวเอามาทำคลิปให้ชมกัน อย่างนี้นะครับ เนาะ มาดูเหรียญนี้กันพี่ๆนะครับเห็นไหม ครึ่งองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลังยันนามหาเศรษฐีนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ มีตะกรุด1ดอกเนาะเป็นพระใหม่นะครับพระใหม่เนาะ ถ้ารุ่นที่ทันหลวงปู่ราคาก็มีตั้งแต่หลัก 3-4 หมื่นไปหาแสนนะครับอาจมีล้านด้วยนะ อันนี้ข้อมูลตรงนี้ผมไม่ลงลึกเนาะไม่แน่ใจเนาะ แต่วันนี้นะจะพามาดูกันมาพูดถึง วันนี้จะพูดถึงปิดตาหลวงปู่โต๊ะ นะครับพิมพ์ปลดหนี้รุ่นมหาลาภปี38นะครับที่ระลึก108ปีหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนาะ พิมพ์อื่นผมไม่แน่ใจนะว่ามีกี่พิมพ์นะครับปลดหนี้มหาลาภปี38นะ แต่จุดสังเกตของผมเลยว่าที่ได้มาเนี่ยแท้เดี๋ยวผมขึ้นรูปของ คุณเอมหัดเทพให้ นะครับผมมีรูปเปรียบเทียบนะครับจุดที่ผมเปรียบเทียบก็คือตรงนี้เนาะเดี๋ยวผม ตีกล้องให้ดู เนาะ จุดสังเกตของผมก็คือตรงนี้นะครับที่บอก นะครับที่ผมใช้เป็นเกณฑ์วัดแท้ไม่แท้เนาะ พี่ๆเห็น3จุดไหมนะครับ มันจะมีจุด3จุดอยู่นะครับเห็นไหม เนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดูเลยนะครับ เนาะ เห็นจุด3จุดตรงนี้ไหมนะครับเป็นจุดที่ผมใช้พิจารณา นะครับปี38พิมพ์ปลดหนี้รุ่นมหาลาภนะครับ จุด3จุดตรงนี้เลยจุดแรกนะครับ แล้วก็ พวกตัวหนังสือวัดประดู่ชิมพีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างของคุณเอ็มหัดเทพให้ ที่ขึ้นขายในเว็บนะครับที่ขึ้นปล่อยในเว็บเนาะ ผมไปเห็นมีโอกาสไปเห็นก็คือได้มาผมก็มาพิสูจน์แท้ก่อนนะครับ มาพิสูจน์แท้แล้วไปเจอรูปของคุณเอ็มลงขาย ลงปล่อยลงให้เช่าในเพจนะครับที่แกแบ่งปัน เอ็มหัดเทพนะครับ หลังยันนะมี3จุดเหมือนกัน นะครับหลังยันนะมี3จุดเหมือนกัน1แหละผมได้พระแท้แล้วนะครับเหมือนกันเป๊ะเนาะ นะครับอันนี้พาชมก่อนนะ ฉะนั้นเกณฑ์ในการวัด ปี38พิมพ์ปลดหนี้ของผมเนี่ย จะเป็นจุด3จุดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับเป็นรูปประกอบ จุด3จุดตรงนี้เลยในการพิจารณาของผม เนาะ เห็นไหม เนี่ย1 2แล้วก็3เล็กๆคือตรงนี้ในการที่ผมใช้พิจารณา ในการรับเช่าพระเข้ามา เนาะเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดตายจุดจ่ายตังของผมแต่ผมไม่แน่นะว่ามีบล็อกอื่นไหมนะครับแต่ที่แน่ที่ผมถือนะครับ เนาะคุณเอ็มหัดเทพนะครับปล่อยให้บูชาปล่อยให้เช่า เนาะเป็นหลังยันนะตัวนี้ครับ รูปภาพที่แกลงให้เช่า เป็นแบบนี้นะครับดูเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับดูเปรียบเทียบกับที่ผมขึ้นให้ดูเลย นะครับ เหมือนกันครับ เนาะชัดเจนนะครับ ข้างบนนี้จะเขียนที่ระลึกนะครับที่ระลึก5 มีนา นะครับ วัดประดู่ชิมพี ปี38นะครับนี่ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี เนาะ ไม่มีตะกรุดนะครับองค์นี้ไม่มีตะกรุดเนาะ จะอย่างนี้นะครับ เนาะ จะอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมลองตีกล้องให้ดู ไม่แน่ใจพี่ๆเห็นไหม เนาะ นิดนึงนิดนึงผิดพลาด เทคนิคเนาะนิดนึง เนาะ อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงเนาะพี่ๆนะครับ ไม่แน่ใจได้ไหม เนาะเอาใหม่นะครับเอาใหม่ น่าจะได้กันแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดไหมเนาะนะพี่ๆนะ ลองชมมันก่อนครับ นี่ครับ จะลักษณะอย่างนี้เลย นะครับ ไม่แน่ใจชัดไหมเนาะ ก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับแบบนี้เลย มาดูด้านหลังกัน เนาะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังกันก่อน นี่ครับ นี่คือหลังยันนะ นะครับ3จุดที่ผมพูดถึงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ3จุดที่ผมพูดถึง เนี่ยครับการันตีได้เลยว่าเนี่ยพระแท้ นะครับ พี่ๆลองดูเปรียบเทียบกันกับรูปภาพของคุณเอ็มหัดเทพที่ลงขาย ที่ลงปล่อยให้เช่านะครับ3จุดตรงนี้นะครับมีเหมือนกัน นะครับ3จุดนี้นะครับเห็นไหม3จุดนี้เลยนะครับ วอแหวนวัดเป็นอย่างนี้นะครับ นะ อาจจะมีบล็อกแบบนี้นะครับรายละเอียดอาจจะไม่เหมือนอาจจะไม่มี3จุดนะครับ แต่เกณฑ์วัดของผม ผมเอา3จุดนี้ นะครับเป็นจุดจ่ายตังในการรับพระเข้านะครับ3จุดนี้นะครับเป็นจุดจ่ายตังในการรับพระเข้ามา สำหรับผมนะเนาะ เห็นไหม ชัดเจนเนาะพี่ๆนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเขียนที่ระลึกเห็นไหม ที่ระลึกนะครับ5มีนาปี38เห็นไหม ชัดเจนนะพี่ๆนะ5มีนา เนาะ นะครับ เนาะ นะครับ หล่น เนาะ เมื่อกี้หล่นโทษที มาดูกันต่อ นิ้วมือ นะครับ รูปร่างอย่างนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆดู พระอายุ28ปีนะครับ เนี่ยครับจุด3จุดนะครับเกณฑ์วัดเข้าของผมเปรียบเทียบใส่กับของรูปภาพคุณเอ็มหัดเทพ ได้เลย เห็นไหม เนาะ สุดยอดนะครับ สุดยอด เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็นะครับพามาชม เนาะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะปี38นะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก พี่ๆไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะผมจะมีพระอะไร นะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะครับก็รอกดติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ